อยากได้ไหมล่ะครับ รถที่มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติในราคาที่ประหยัดไปได้ครึ่งล้าน ถ้าอยากได้มาที่ BIG AUTO เลยฮะ เพราะที่นี่เรามีรถ Ford Everest ที่ถือว่าเป็นเจ้าพ่อวงการแห่งเทคโนโลยีรถยนต์เลยก็ว่าได้ครับ อย่างเช่นคันสีขาวคันนี้ที่เป็นรุ่น Titanium Plus ขับ สี่ เขามีระบบจอดอัตโนมัติแบบตัวรถหักพวงมาลัยให้เอง เข้าเกียร์ให้เอง พร้อมหยุดรถให้เองที่หาจากรถยี่ห้ออื่นๆ ไม่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าราคานี้มีฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันเดียวก็คุ้มแล้ว ส่วนเรื่องของสภาพนั้นก็ต้องบอกเลยว่านี่มันเป็นรถป้ายแดงในราคามือสองชัดๆสภาพอย่างสวยตัวถังอย่างเงาภายในไม่โทรมไม่ช้ำการันตีใช้งานในระยะยาวได้แบบสบายใจหายห่วงแน่นอน จะเอาไปขับคนเดียวแบบหล่อๆเท่ๆก็เข้าท่าครับ หรือจะเอาไปใช้งานเป็นรถครอบครัวก็ไม่มีผิดหวังแถมใช้งานได้สบายด้วยนะ เจอเบาะนั่งแถวที่ สาม พับไฟฟ้าเข้าไปรถเจ้าตลาดยี่ห้ออื่นๆยังอายเลยอะเอาสิ ซึ่งถ้าคุณสนใจรถไฮโซมีเทคโนโลยีล้ำๆในราคาที่จับต้องได้แบบนี้ ติดต่อมาหา BIG AUTO ได้เลยนะครับ เรายังมีรถ Ford Everest สภาพนางฟ้าพร้อมจำหน่ายอีกเพียบเลยครับ